ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิมตอนที่ 115 ขุมกำลังของหอวชิระวายุนั้นถึงแม้จะเทียบกับหุบเขาเปลวอัคคีไม่ได้ แต่ก็ยังเป็นกลุ่มอิทธิพลชั้นแนวหน้าของทวีปมัชฉิม ที่พอจะมีชื่อเสียงและความสามารถอยู่ระดับหนึ่ง เสี่ยวเหยียนคนนี้กลับเดินออกมาจากที่นั่นโดยสวัสดิภาพ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บหลังจากทำการสะสางหนี้บุญคุณความแค้นกันแล้ว เพียงแค่นี้ก็สามารถสรุปได้ว่าบุคคลคนนี้ไม่ใช่บุคคลธรรมดา ตอนนี้ดวงตาของทางหัวเอ๋อนั้นแผ่วประกายเป็นอย่างมาก นางคันไม้คันมืออยากจะประลองกับเสี่ยวเหยียน เพราะในรุ่นเดียวกัน นางแทบจะไม่เคยเจอใครที่มีพลังฝีมือทัดเทียมกับนางมาก่อน แต่ตอนนี้กลับปรากฏบุคคลผู้นั้นตรงหน้านางแล้วสำหรับสายตาตกตะลึงเหล่านั้น เสี่ยวเหยียนกลับไม่ไปสนใจ เขาทำการกล่าวกับผู้อาวุโสชุดแดงว่าข้าน้อยคือเสี่ยวเหยียนจริง แต่นี่เกี่ยวข้องอันใดก็แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้น ผู้สูงวัยชุดแดงหรือผู้อาวุโสรองนั้นกลับพูดขึ้นว่า เจ้าผูกปมแค้นกับหอวชิระวายุ เพราะบนตัวเจ้ามี 3,000 อัศนีบาทของหอวชิระวายุ นี่จึงนำมาซึ่งการเล่ล่าสังหารของพวกเขา เจ้าไม่ใช่ศิษย์ของหอวชิระวายุ 3,000 อัศนีบาทนี้มาจากที่ใด และตอนนี้เจ้ายังต้องการอัคคีฟ้าสามจำแรงของหุบเขาเปลวอัคคีอีก หรือเจ้าชมชอบทักษายุทธของผู้อื่นถึงเพียงนี้งั้นหรือเสี่ยวเหยียนกล่าวด้วยความเฉยชาว่า 3,000 อัศนีบาทข้าได้รับมาโดยบังเอิญ จุดนี้ไม่มีความจำเป็นต้องชี้แจงต่อผู้อาวุโสรอง ส่วนอัคคีฟ้าสามจำแรง ตัวข้ามีไฟวิเศษ สามารถสำแดงอัคคีฟ้าสามจำแรงได้ถึงขั้นสูงสุด ฉะนั้นจึงรุดมาหุบเขาเปลวอัคคี ส่วนข้าชมชอบทักษายุทธของผู้อื่นหรือไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องของผู้อาวุโสรองแล้วสำหรับคำพูดชุดนี้ของเสี่ยวเหยียนนั้นไม่มีความเกรงใจแม้แต่น้อยทำให้ผู้อาวุโสรองเนี่ยถึงกับพังงะไป หลังจากนั้นใบหน้าก็เริ่มเปลี่ยนไป เสี่ยวเหยียนที่นี่หาใช่หอวชิระวายุ ไม่อนุญาตให้เจ้ามาสามหาวได้ อูเฉินผู้อาวุโสสามแห่งหุบเขาเปลวอัคคีกล่าวขึ้นมาด้วยความโมโห เสี่ยวเหยียนตอนนี้เริ่มรู้สึกรำคาญไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับตาแก่พวกนี้ จึงหันไปถามกับถังเจิ้นโดยตรงว่าประมุขถังข้ามาหุบเขาเปลวอัคคีก็เพื่ออัคคีฟ้าสามจำแรง เรื่องนี้จะแก้ไขเช่นไรโปรดบอกกล่าวให้ชัดเจน หากท่านคิดว่าอัคคีฟ้าสามจำแรงไม่อาจถ่ายทอดต่อคนภายนอก ขอเพียงประกาศออกมา เสี่ยวเหยียนจะจากไปทันที หากกล่าวเช่นนั้นจริง มนทินที่เสียสัตย์ต่อผู้อื่น ก็คงติดตัวข้าถังเจิ้นตลอดไป วางใจเถิดในเมื่อรับปากเจ้าแล้วเราผู้เฒ่าย่อมจะไม่คืนคำอย่างเด็ดขาดหลังจากนั้นทางเจิ้นก็ทำการโบกมือเพื่อให้ทุกคนหยุดพูดพร้อมกับหันไปหาผู้อาวุโสสองคนนั้น เรื่องนี้ข้าตัดสินใจแล้วผู้อาวุโสทั้งสองไม่ต้องสร้างความลำบากใจแก่เซียวเหยียนอีกส่วนเรื่องกฎของหุบเขาเราผู้เฒ่าก็ทราบฉะนั้นจึงไม่ได้รับปากว่าจะมอบอัคคีฟ้าสามจำแรงให้เซียวเหยียนโดยตรงตามกฎของหุบเขามีเพียงศิษย์เอกที่ผ่านการทดสอบจึงจะได้รับอัคคีฟ้าสามจำแรงฉะนั้นถ้าเซียวเหยียนทดสอบผ่านคนอื่นๆก็ไม่อาจคัดค้านอีกผู้ละเมิดลงโทษตามกฎพอได้ยินคำพูดของถังเจิ้นผู้อาวุโสสองกับผู้อาวุโสสามก็มองหน้ากันจากนั้นก็กัดฟันพูดขึ้นมาว่า เรื่องของการทดสอบศิษย์ในหุบเขามีคณะผู้อาวุโสเป็นผู้ดูแลเช่นนั้นโจทย์ที่ใช้ทดสอบในวันนี้ก็ต้องให้คณะผู้อาวุโสเป็นผู้ตัดสินใจใช่หรือไม่แต่แก่พวกนี้ไม่อยากมอบอัคคีฟ้าสามจำแรงให้กับเสี่ยวเหยียนจริงๆถึงพยายามหาวิธีขัดขวางทุกวิถีทางพอได้ยินแบบนั้นทางเจิ้นก็คิดอยู่คู่หนึ่ง หากผู้อาวุโสรองต้องการเช่นนั้นลองบอกโจทย์ในการทดสอบออกมาให้ข้าฟังดูพอเห็นว่าตอนนี้ถังเจิ้นเริ่มอ่อนลงเขาก็พูดว่าเรื่องนี้สำคัญใหญ่หลวงฉะนั้นเราผู้เฒ่าจะขอลงมือทดสอบด้วยตนเองหากเสี่ยวเหยียนสามารถรับมือเราผู้เฒ่าได้10กระบวนท่าเรื่องอัคคีฟ้าสามจำแรงก็ยกให้ท่านประมุขเป็นคนตัดสินใจก่อนแล้วกันพอได้ยินคำพูดนี้เหล่าบรรดาผู้อาวุโสทั้งโถงเนี่ยก็มองหน้ากันแล้วอดจะหัวเราะออกมาไม่ได้เพราะพลังฝีมือของผู้อาวุโสรองนั้นพวกเขารู้แก่ใจมากกว่าคนอื่นเขาอยู่ในระดับบรรพบุรุษขั้นสุดเพียงอีกก้าวเดียวก็ขึ้นสู่ระดับเซียนพยุทธ์แล้วการให้เขาเป็นผู้ทดสอบนั้นมันก็เหมือนกับการกลั่นแกล้งผู้อื่นดีๆนี่เองทั้งหัวเอ๋อเองก็ไม่พอใจเช่นเดียวกันตาแก่พวกนี้กลั่นแกล้งกันเกินไประดับบรรพบุรุษขั้นสุดต่อให้เป็นตัวนางก็ไม่มีทางรับมือได้ถึง10กระบวนท่าแน่ๆไม่น่าเชื่อผู้อาวุโสรองยังกล่าววาจาชนิออกมาได้ทางเจิ้นเนี่ยอดจะผุดรอยยิ้มในน้ำเสียงยังมีแววเยาะเย้ยด้วยนี่กลับทำให้ผู้อาวุโสรองกระอักกระอ่วมขึ้นมาเขาเองเนี่ยก็ไม่อยากมอบอัคคีฟ้าสามจำแรงให้กับเสี่ยวเหยียนแต่การที่เขาลงมือเองก็นับว่าเป็นการขายหน้ามากๆเพราะมันเป็นการที่ผู้ใหญ่รังแกเด็กหากท่านประมุขคิดว่าผู้อาวุโสรองออกโรงไม่เหมาะสมก็ให้ข้าออกโรงเถิดฟังว่าเสี่ยวเหยียนคนนี้ถึงขั้นเด็ดชีพผู้อาวุโสของหอวชิระวายุอุดรได้แสดงว่าฝีมือไม่ใช่ย่อยรับมือข้า10กระบวนท่าน่าจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในจังหวะนั้นผู้อาวุโสสามก็พูดขึ้นมา เสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็ทำสีหน้าที่แบบเคร่งเครียดมากเพราะพลังฝีมือของผู้อาวุโสสามนั้นเป็นรองผู้อาวุโสรองไม่เท่าไหร่พลังฝีมือของเขาน่าจะพอๆกับเฟยเทียนการรับมือเขา10กระบวนท่าก็นับว่าสาหัสอยู่พอสมควรพอได้ยินแบบนั้นถังเจิ้นเองก็ลังเลหลังจากนั้นก็พูดขึ้นมาว่ารากฐานของพวกเจ้าทั้งสองคนต่างจากเซียวเหยียนมากออกโรงด้วยตนเองกลับไม่เหมาะสมนักข้าว่าให้หัวเอ๋อดีกว่าหากเซียวเหยียนเอาชนะหัวเอ๋อได้ก็ถือว่าผ่านการทดสอบเป็นอย่างไรทั้งหัวเอ๋อเนี่ยพอได้ยินแบบนั้นเกิดอาการตื่นเต้นแทบจะรับคำโดยทันที แม่นางหัวเอ๋อกลับเป็นตัวเลือกที่ไม่เลวแต่เซียวเหยียนพึ่งปรุงโอสถโพอัคนีให้นางบวกกับนางเป็นสตรีเพศขณะต่อสู้อาจออมมือไว้ไม่ตีฉะนั้นนี่กลับไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก ผู้อาวุโสรองยังคงกล่าวคัดค้าน ข้าว่าข้อเสนอของผู้อาวุโสสามไม่เร็วมีเขาออกโรงนับว่ายุติธรรมที่สุดขอเพียงเสี่ยวเหยียนต้านรับได้10กระบวนท่าถือว่าเขาชนะพอได้ยินแบบนี้ท่าทางตื่นเต้นของทางหัวเอ๋อกลับนิ่งค้างนางจ้องมองผู้อาวุโสสองเหมือนกับว่าท่านนางเนี่ยสามารถกระโดดเข้าไปต่อยได้นางจะต่อยเขาเดี๋ยวนี้เลย ถังเจิ้นพอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเริ่มรำคาญตาแก่สองคนนี้ตาแก่สองคนนี้พูดด้วยดีๆไม่ฟังสงสัยจะต้องพูดด้วยวิธีอื่นถึงจะฟังกันประมุขถังในเมื่อผู้อาวุโสรองยืนการจะให้ผู้อาวุโสอู่เฉินมาทดสอบข้าเช่นนั้นก็ทำตามความประสงค์ของเขาเถิดขณะถังเจิ้นเนี่ยเอ่ยแย้งเสี่ยวเหยียนที่อยู่นิ่งมาตลอดในที่สุดก็ทำการพูดขึ้นมาพอได้ยินคำพูดของเสี่ยวเหยียนแบบนี้ถังเจิ้นและคนอื่นต่างตกตะลึงเสี่ยวเหยียนผู้อาวุโสอู่เฉินเป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษ8ดาวตัวจริงเสียงจริงต่อให้เทียบกับเฟยเทียนประมุขหอวชิระวายุอุดรก็เหนือกว่าขุมหนึ่งเจ้าแน่ใจว่าจะให้เขามาเป็นผู้ทดสอบงั้นหรือถังเจิ้นเนี่ยถามเสี่ยวเหยียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเอาความแน่ใจเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ผงกศีรษะเพราะเขาเข้าใจดีว่าถ้าตราบใดที่เขายังไม่ทำตามวิธีการของตาแก่สองคนนี้การที่เขาจะสามารถนำอัคคีฟ้าสามจำแรงออกจากภูเขาเปลวอัคคีไปได้นั้นมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นก็สนองให้พวกเขาแล้วกันมารองกับพวกเขาไปเลยจะได้จบๆกันไปถึงแม้ว่าพลังของอู่เฉินนั้นจะแข็งแกร่งกว่าเฟยเทียนแต่เสี่ยวเหยียนในตอนนี้ก็ขึ้นสู่ระดับบรรพบุรุษแท้จริงแล้วดังนั้นเขาเองเนี่ยแตกต่างจากตอนที่ถูกเฟยเทียนไล่ล่าการที่เขาจะสามารถยืนหยัดภายใต้10กระบวนท่าของอู่เฉินนั้นเสี่ยวเหยียนคิดว่าน่าจะไม่เหนือบ่าฝ่าแรงมากนักแต่ถ้าเกิดมันทำไม่ได้จริงๆเสี่ยวเหยียนก็จะให้ตาแก่นี่ขายหน้าครั้งยิ่งใหญ่หน้าขมำจมธรณีสักครั้ง พอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนตกลงทางด้านฉันเจิ้นเองก็เหลือบมองสองผู้อาวุโสที่ตอนนี้ดีใจจนออกนอกหน้าในเมื่อเจ้าตัดสินใจเช่นนั้นเราผู้เฒ่าก็อับจนปัญญาโอกาสนี้มีเพียงหนเดียวหากเจ้าทดสอบไม่ผ่านอัคคีฟ้าสามจำแรงเกรงว่าเจ้าคงไร้วาสนาแล้วฉะนั้นหวังว่าเจ้าจะมีแผนของตัวเองเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มเขาเองไม่ใช่คนหุนหันพลันแล่นถ้าไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง 100% เขาจะไม่ทำอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าระดับบรรพบุรุษ8ดาวจะน่ากลัวแต่สำหรับเสี่ยวเหยียนแล้วเขาเองเนี่ยก็ไม่เกิดความกลัวมากมายนักถึงแม้อาจจะพูดไม่เต็มปากว่าสามารถเอาชนะได้แต่แค่ต้านรับ10กระบวนท่าเสี่ยวเหยียนบอกจิบจิบท่านประมุขวางใจเราผู้เฒ่าตระหนักดีว่าเขามีพระคุณต่อหุบเขาเปลวอัคคีฉะนั้นจะไม่ทำร้ายเขาคราวนี้ถ้าไม่ใช่พ่ออัคคีฟ้าสามจำแรงเราผู้เฒ่าคงไม่ออกมาก้าวก่ายฉะนั้นท่านประมุขโปรดอภัย ทางเจิ้นได้ยินแบบนั้นก็มองแวบหนึ่งพร้อมกับพูดว่าคำคือเถตงสำหรับคำพูดของถังเจิ้นนั้นผู้อาวุโสสามกลับไม่พูดอะไรเขาเองเนี่ยคิดในใจว่าถ้าสามารถทำให้อัคคีฟ้าสามจำแรงไม่ตกอยู่ในมือคนนอกต่อให้โดนด่าว่าคำคือเขาเองก็ยอมในที่นี้พื้นที่คับแคบออกไปทดสอบข้างนอกเถิดและข้าคิดว่าศิษย์ในหุบเขาคงสนใจเช่นกันฉวยโอกาสนี้ให้พวกเขาได้ศึกษาเป็นแนวทางด้วยผู้อาวุโสสามเหลือบมองเซียวเหยียนแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็ทำการเดินออกไปข้างนอกในจังหวะที่เดินผ่านเซียวเหยียนนั้นเขาพูดว่าเห็นแก่ที่เจ้าช่วยประมุขหลอมสร้างโอสถโพอัคคณีต่อให้ทดสอบไม่ผ่านก็จะอนุญาตให้เจ้าเลือกเคล็ดวิชาหรือทักษะยุทธอื่นๆของหุบเขาเปลวอัคคีอีกครั้ง ไม่จำเป็นและวาจาจำพวกนี้ผู้อาวุโสสามกรุณารอให้จบการทดสอบก่อนค่อยพูดเถิดหาไม่แล้วเหตุการณ์กลับตาลปัตรขึ้นมาจะเสียหน้าเอาได้นะในจังหวะนั้นเสี่ยวเหยียนยิ้มด้วยรอยยิ้มแปลกๆพร้อมกับหมุนตัวเดินตามออกนอกตำหนักไป มองดูเงาหลังเสี่ยวเหยียนอูเฉินเรียกสติกลับคืนยามนั้นหัวเราะออกมาเด็กรุ่นหลังล้วนแต่โอหังรำพองตนก็ดีวันนี้เราผู้เฒ่าอยากดูนักว่าเจ้าจะทำให้ข้าเสียหน้าอย่างไรโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ